ส่งงานนะครับวันนี้ Vigo สามจุดศูนย์ ดี โฟร์ ดี VN Turbo นะครับ ก็ จัด ชุดเอ่อโปรโมชั่นนะครับ ท่อสูตรออกท้ายปลายไดนะครับ แบบมีพระกลางเสียงนุ่มๆนะครับ พร้อม remap นะครับ อันนี้ลูกค้าอยากได้เสียงนุ่มๆนะครับ ก็จัดการใส่หม้อพักใบใหญ่ให้หนึ่งลูกนะครับ นะฮะ พร้อมปลายไดดำนะครับ เสียงนุ่มๆนะครับ remap นะครับ เอาอยู่นะครับ เดี๋ยวฟังเสียงกันนะ